มีการโอนเงินเข้าส่วนตัว
ส่วนตัวของพระที่นี่
ก็ประมาณนั้นค่ะ
มันเป็นเจตนาในการตัดใส่ร้ายป้ายสี บีบภาพ บีบให้เหลือกันอยู่สองคนสามคน เพื่อที่จะเห็นว่าเนี่ยไปมุ่งมิ่งกันช้อปปิ้งซื้อของฝากกันอะไรกัน เขาไม่ได้ไปช้อปปิ้งซื้อจิวเวลรี่เขาซื้อของฝาก อาจารย์จะไม่ปกป้องคนชั่วคนเลวแม้แต่เป็นอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ปกป้องเพราะในที่สุดแล้วหมายจับออกมามีมูลชัดเจน เตรียมตัวเลยอาจารย์จะเป็นคนแรกที่ออกมาด่าเรื่องนี้
ทนายอนันต์ชัยได้มีการเปิดออกมาก็คือมีการโอนเงินให้กับสีกา รวมยอดเงินคือ สิบสองล้านสองแสนบาท แบ่งออกเป็น สี่ ครั้งด้วยกัน หก ล้าน สองล้านเจ็ด สองล้าน แล้วก็หนึ่งล้านห้าแสนบาท
อาจารย์ไม่รู้เลยว่าพระอาจารย์ถูกหรือผิดตอบไม่ได้ อาจารย์เห็นเอกสารอาจารย์ก็ยังยืนยันไม่ได้ ฟังจากที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดอาจารย์ก็ยืนยันไม่ได้ว่าท่านบริสุทธิ์
อืม
เพราะว่าฟังจากท่านฝ่ายเดียว
อืม
แล้วก็ดูจากเอกสารที่มีแต่ทีนี้เท่าที่อาจารย์ฟังแล้วก็รับเรื่องมาคือว่ามันมีกรณีพิพาทกันจริงๆที่ เยอรมันก้อนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ
ก้อนที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ทางวัดเนี่ยที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยฟ้องเรื่องคดีแพ่ง
อืม
แล้วก้อนที่สามจะเป็นที่ฟ้องคดีอาญา
ค่ะ
กับผู้หญิงคนนี้
แต่ทีนี้ประเด็นหลักมันก็คืออย่างนี้ครับว่าคือกรณีที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ฟ้องร้องไปแต่หลักก็คือว่าไอ้เงินนั้นมาจากไหน
เงินวัดหรือเปล่า
อ่าเงินมาจากไหนเรื่องที่หนึ่งสองเงินเนี่ยเข้าใคร แล้วผ่านมูลนิธิไปแล้วเข้าใครถ้าปรากฏว่าเข้าเข้าเข้าพระนะเข้าเข้าเงินเป็นเงินครูบาอาจารย์เข้าไปเป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ว่ามีการย้อนกลับมาที่มูลนิธิหรือไม่ หรือมีการใช้จ่ายไปเพื่อวัตถุประสงค์ใดแต่หลักการก็คือว่า มีการยอมรับในศาลต่างประเทศหรือไม่ว่าเป็นเงินของของใคร ถ้ายอมรับว่าเป็นเงินของวัดเงินตรงนั้นก็ต้องเป็นของวัดแล้วมีการย้อนไปย้อนมาที่ใคร
อืม
เพราะฉะนั้นหลักฐานตรงนี้มันก็เลยได้พยานหลักฐานที่เป็นเอกสารเยอะมาก
อาจารย์พอได้ยินเรื่องเหล่านี้มาบ้างก่อนหน้านี้ไหมคะเรื่องการโอนเงินไปต่างประเทศเพื่อไปจัดตั้งสมาคมจะจัดทำเป็นมูลนิธิเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ฮิตและฮอตในชาววัด ไม่มีใครไม่รู้ดังมากอันนี้ต้องบอกเลยแล้วอาจารย์เบียร์ก็รู้ว่า
ทำไมล่ะคะ ค่ะ
ท่านคึกฤทธิ์เนี่ยแกมีอริเยอะคือผมเปรียบเทียบกระบวนการยุติธรรมอาชญากรย่อมทิ้งร่องรอย
ค่ะ
ปัญหาคือท่านไม่คิดว่าท่านจะมีใครตรวจสอบข้อหนึ่งนะข้อสองก็คือท่านก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทำนะมันถูกต้องเงินวัดก็คือเงินวัดเงินมูลนิธิก็เงินมูลนิธิเงินส่วนตัวก็ส่วนตัวมันมีเงินสามส่วนแต่ตัวเป็นถึงเจ้าอาวาสเป็นเจ้าวาดนะเป็นเจ้าคณะปกครองต้องรู้คำสั่งระเบียบกฎมติมหาเถรสมาคมท่านรู้ทำไมท่านถึงทำอย่างนี้
อืม
ที่เยอรมัน
ค่ะ
ถ้าไม่ผิดก็จะฟ้องทำไมล่ะคดีนี้ถ้าผมให้คะแนนนะครับในฐานะคนนั่งขอบริงไซด์ดูเนี่ย เหนื่อย
มาตราสี่สิบห้าเขาระบุชัดว่าพระที่รับแต่งตั้งให้มีตำแหน่งในทางปกครองและไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายยาขีดเส้นใต้สิบเส้นเลยก็ได้ว่าคำนี้คือทำให้พระเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐโดยที่ท่านไม่มีความรู้เลยโดยที่ท่านไม่ได้อยากจะเป็นเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยในฐานะนักกฎหมายเราเราไม่เห็นด้วยนะครับว่าทำไมพระท่านอยู่กันโดยหลักพระธรรมวินัยจะต้องเอากฎหมายมาจับ
พระต้องไม่เป็นเจ้าพนักงาน
อืม
เนี่ยครับไอ้ตัวเนี้ยไม่เป็นเจ้าพนักงานพอพระไม่เป็นเจ้าพนักงานปุ๊บ กฎอะไรต่างๆที่ท่านหมายมีบรรยายมายืดเยื้อเยินเยอะเยืดยืดยาวเนี่ย <laughs> มันก็จะหายหมดเลยเพราะก็พระก็จะไปเป็นแค่เจ้าอาวาส
ค่ะ
ไม่อยู่ในปปชปปทปปงอะไรทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นธรรมกับพระ
ทางทนายความของสีกาท่านนี้หอบเอกสารหลักฐานไปให้กับทางตำรวจเพิ่มเติม
มันมีการโอนเงินจากที่ไทยซึ่งมีการเปิดบัญชีที่ไทยนะคะเป็นการโอนเงินสดนะคะมาไว้ไว้ในบัญชีของอ ผู้เสียหายก็คือลูกความทนายเนี่ยในคดีนี้แล้วคราวนี้ก็มีการโอนเงินจากบัญชีนะคะไปยังสมาคมที่เปิดไว้ที่เยอรมนีแล้วก็มีการโอนเงินจากเยอรมนีที่เป็นสมาคมเนี่ยเข้า ส่วนตัว
ส่วนตัวของพระที่นี่
ก็ก็ประมาณนั้นค่ะ
กี่ล้านครับ
เอาเท่าที่ ทนายเปิดก่อนนะคะประมาณสิบสองล้านเศษยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้เกี่ยวกับชู้สาวไม่ได้เกี่ยวกับ ทางคดีไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกทางส่วนตัวไม่เกี่ยวค่ะ
ถึงอาจารย์เบียร์บอกว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้มีการชี้แจงว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่ใช่เงินวัดแต่เป็นเงินที่ทางลูกศิษย์ได้ปวารณาก็คือมอบให้กับพระอาจารย์ก็คือเป็นเงินส่วนตัวพระอาจารย์
ถูกต้อง
หลังจากนั้นค่ะมีการเปิดคลิปต่างๆสีกาคนสนิท
อืม
ที่ได้ตามพระอาจารย์ไปทุกที่แล้วใกล้ชิด
คือจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างรูปเนี้ยมันเป็นเจตนาในการตัดใส่ร้ายป้ายสี บีบภาพให้เหลือดูว่าเป็นร้านจิวเวลรี่บีบให้เหลือกันอยู่สองคนสามคนเพื่อที่จะเห็นว่าเนี่ยไปมุ่งมิ่งกันช้อปปิ้งซื้อของฝากกันอะไรกันลองเปิดดูอันเต็มก็ได้ว่าเขาไม่ได้ไปช้อปปิ้งซื้อจิวเวลรี่เขาซื้อของฝากแต่ก็ต้องตำหนิคุณตาเหมือนกันตัวผู้หญิงเนี่ยก็ใกล้ชิดสนิทเกินไปคือเดินใกล้ติดตัวไปตรงไหนก็เข้าเฟรมนั่งก็ใกล้โดยความเป็นจริงอะถ้ามันอยู่ใกล้ไม่โดนตัวไม่ผิดสังฆาทิเศษอยู่แล้วเข้าใจได้เพราะมันมีคนอื่นอยู่
ค่ะ
ไอ้ที่น่ากลัวคือมติมหาเถรสมาคมเดือนกรกฎาคม
ก็ถ้าเป็นโลกวาชาหรือว่าเป็นข่าวที่สร้างความเสื่อมเสียกับจิตใจของพุทธศาสนิกชนเนี่ยสามารถที่จะให้สละสมณเพศได้
ค่ะ
เนี่ยนะครับกฎใหม่นะอันนี้น่ากลัว
เรื่องของการสวด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเหมือนกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ปฏิเสธพระไตรปิฎกบางส่วน
ตอนนี้ท่านก็ยอมรับตามมหาเถรสมาคมประกาศว่าควรจะต้องเอาสองร้อยห้าสิบสวดเกินกว่าไว้ดีกว่าขาดท่านก็เลยปรับอ่ะถ้างั้นก็ยอมทำตามที่มหาเถรสมาคมและคณะสงฆ์เนี่ยบอกมาก็ยอมสวดสองสองสองเจ็ดเหมือนเดิม
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์เดิมทีท่านจะตั้งใจสวดหนึ่งร้อยห้าสิบแต่รักษาเนี่ยจะรักษาทั้งหมดท่านประกาศแบบนี้แต่ทีนี้คณะสงฆ์ไม่สบายใจเนาะเขาสวดกันมาสองสองเจ็ดรักษาสองสองเจ็ดเถอะท่านก็บอกอ่ะโอเคงั้นครั้งนี้จะทำตามมติคณะสงฆ์ด้วยการกลับไปสวดสองสองเจ็ดเหมือนเดิม
มันเป็นปัญหาจริงๆในการใช้กฎหมายกับวัดวาอาราม
อืม
เพราะว่าความรู้คนไม่เท่ากันแล้วพระท่านไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้ท่านมาเพื่อที่จะลดละเลิกแล้วก็อยู่กับชาวบ้านในการสอนธรรม
อืม
แต่ว่าปัญหาในการแก้เนี่ยไม่ใช่ให้พระแก้เพราะว่าพระท่านไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมาย คนที่จะแก้ก็คือนักกฎหมายนักวิชาการคณะสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องช่วยท่านว่าทำยังไงให้ใช้กฎหมายกับคณะสงฆ์น้อยที่สุด
ซึ่งอาจารย์เนี่ยไม่ได้ตำหนิทนายกองทัพธรรมเลยนะที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลหรือตำรวจรับรู้อาจารย์ยินดีและอาจารย์อยากจะให้ทำต่อไปด้วยถ้ามีพระเร็วๆชั่วๆทำผิดจริงชั่วจริงเปิดเผยเลยเพราะอาจารย์มีปณิธานชัดเจนว่าพระชั่วๆต้องลากกระชากออกมาให้หมดเพื่ออะไรชูพระดีขึ้นมาแต่อาจารย์ไม่รับรองนะว่าพระอาจารย์ขึ้นฤทธิ์ไปมีปัญหาเรื่องผู้หญิงจริงๆหรือเปล่ารับรองไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้ไปเกาะขาเตียงท่านนอนนะถ้ามีจริงๆเอาหลักฐานมากระชากพระเหลืองออกจากท่านให้ได้อาจารย์จะไม่ปกป้องคนชั่วคนเลวแม้แต่เป็นอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ปกป้องเพราะในที่สุดแล้วหมายจับออกมามีมูลชัดเจนเตรียมตัวเลยอาจารย์จะเป็นคนแรกที่ออกมาด่าเรื่องนี้